اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا ومولانا محمد. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم صل على سيدنا
الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله لعلكم تفلحون ขอความสันติความเมตตาความจำเริญความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องทุกคน ที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ในวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนมีความตักวามีความยำเกรงรู้สึกสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เรามีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกคนจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของการเป็นมุมินที่สมบูรณ์ ท่านพี่น้องที่เคารพรักยิ่งทั้งหลายครับ วันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยวันที่10นะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีประกาศให้เป็นวันดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอน ถ้าเห็นดวงจันทร์ในค่ำวันที่10คือวันอาทิตย์วันที่1ของเดือนรอมฎอนก็จะตรงกับวันจันทร์ที่11มีนาคม2567แต่ถ้าไม่เห็น วันที่1ของเดือนรอมฎอนก็จะเป็นวันอังคารที่12มีนา2567ก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเราได้มีชีวิตอยู่จนถึงรอมฎอนและมีโอกาสได้ ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีในเดือนรอมฎอน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ ทุกๆการงานที่เกิดขึ้น ที่เป็นสิ่งดีๆในเดือนรอมฎอนพวกเราทุกคนอินชาอัลลอฮ์ท่านพี่น้องที่เคารพรักยิ่งทั้งหลายครับวันนี้ นะครับอยากจะนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดหรือหลักการในการทำงานในอิสลามผมว่าหลายๆคนที่มาที่เนี่ย ก็ พักกลางวันมาแล้วก็มีที่ทำงาน มีที่หาริสกีเป็นหลักเป็นแหล่งแต่ว่าปลีกเวลาเพื่อมาทำละหมาดเพื่อมาฟังคุตบะห์ ทุกคนมีการมีงานทำอิสลามมีแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานไว้น่าสนใจผมมี เรื่องที่จะบอกเราสัก 3-4 ข้อ ท่านพี่น้องครับอิสลามมองว่า ข้อที่หนึ่งก็คืออิสลามมองว่าการทำงานเนี่ยเป็นอิบาดะห์ นะครับโดยเฉพาะการทำงานเพื่อการเลี้ยงชีพและการเลี้ยงครอบครัวจริงๆแล้วงานมีอยู่สองรูปแบบก็คือการทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวสองก็คือการทำงานที่เป็นจิตอาสาหรือเป็นวอลันเทียซึ่งหวังในผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นจุดหวังมันก็มีอยู่2จุดก็คือ1ริสกีซึ่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกอันที่สองที่เป็นงานจิตอาสาก็คือหวังในผลบุญที่จะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้น การทำงานที่เราทำกันอยู่เนี่ยเพื่อนำเงินไปใช้ซื้อสิ่งของไปใช้ซื้ออาหารไปให้ลูกไปให้ภรรยาเนี่ยถือว่าเป็นอิบาดะห์ ถือว่าเป็นอิบาดะห์เพราะเป็นวาญิบในการที่เราจะต้องเลี้ยงดูพวกเขาเป็นวาญิบในการที่เราจะต้องมีชีวิตอยู่บนโลกเนี่ยนะครับท่านพี่น้องครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสเอาไว้ว่าอินนัลลซีนะอามานูวะอามิลุสซอลิฮาติอินนาลานูตีอุอัจรอมันอะห์ซะนะอามาลาแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายเราจะไม่ให้การตอบแทนของผู้กระทำความดีสูญหายอย่างแน่นอนดังนั้นเราทำความดี โดยการทำงานที่สุจริตด้วยกับงานที่ดีเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนเราผ่านเรื่องของเงินเดือนเรื่องของค่าครองชีพเรื่องอะไรต่างๆเราทำงานด้วยจิตอาสานะครับไม่ว่าจะทำงานให้กับมัสยิดให้กับชุมชนหรืออะไรก็ตามที่เราไม่ได้รับเงินเดือนเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะตอบแทนให้กับเราผ่านเรื่องของผลบุญแล้วก็ หวังสิ่งดีๆต่างๆในวันชาติหน้าในวันโลกหน้าท่านพี่น้องครับข้อที่สองให้ยึดเสมอว่าอิสลามมองว่าทุกๆงานสุจริตเป็นงานที่มีเกียรติ ไม่ว่าใครจะทำงานที่เรามองว่ามันต่ำต้อยนะครับ อิสลามมองว่าทุกๆงานสุจริตเป็นงานที่มีเกียรติ เพราะในหลักการอิสลามเนี่ยอิสลามไม่ได้มองทุกคนที่เกิดมาเนี่ยเท่าเทียมกันอัลลอฮ์แต่ว่าทุกคนที่เกิดมาบนโลกเนี่ยในหลักการอิสลามก็คือมีเพื่อมาส่งเสริมเพื่อมาสนับสนุนซึ่งกันและกันดังนั้นถ้าไม่มีใครที่จะมาทำงานที่มันต่ำต้อยเนี่ยโลกมันก็อยู่ไม่ได้ชุมชนมันก็อยู่ไม่ได้มัสยิดก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นก็มีบางส่วนที่จะต้องไปทำงานที่ต่ำต้อยแต่ว่าถึงแม้ว่าเป็นงานที่มันดูเหมือนจะต่ำแต่ว่าอิสลามมองว่าทุกๆงานเป็นงานที่มีเกียรติถ้าไม่มีพวกเราไม่มีคนที่ทำงานเหล่านั้นเนี่ย และใครมันจะทำล่ะครับ ถ้าไม่มีคนที่เขามากวาดถนนไม่มีคนที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งสกปรกเนี่ยแล้วใครจะทำล่ะครับบ้านเมืองมันก็สกปรกบ้านเมืองมันก็ไม่สะอาดดังนั้นมันเป็นงานที่มีเกียรติที่อัลลอฮ์กำหนดมาแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเกื้อหนุนแล้วก็จุนเจือซึ่งกันและกัน ท่านพี่น้องครับทุกๆงานเป็นงานที่มีเกียรติงานที่ไม่มีเกียรติเนี่ยก็คืองานสีเทางานสีดำงานที่มันไม่สุจริต ผมเนี่ยมีคน พี่น้องต่างศาสนิก งานที่มันไม่มีเกียรติเนี่ย ไอ้เงินที่ได้มาค่าจ้างที่ได้มาเรากินเข้าไปเนี่ยมันก็เป็นไฟนั่นเองนะครับ มันก็คือถือว่าเป็นของที่ไม่ฮาลาลถึงแม้ว่าเราจะกินอาหารจากร้านที่มันมีฮาลาลแต่ถ้าเงินหรือว่าค่าจ้างที่ได้มาได้จากงานที่มันไม่ฮาลาลเนี่ย มันก็คือกินของที่ไม่ฮาลาล มีเพื่อนผมถามว่าทำไมมุสลิมทำไมอิสลามจะต้องกินอาหารที่ฮาลาล ตลอดเวลาเลยอาหารที่ไม่ฮาลาลไม่กินไม่ได้ ผมก็ จะตอบเขานะครับว่ามุสลิมเนี่ยเราไม่ได้มองว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยอาหารที่ฮาลาลเนี่ยกินเข้าไปเนี่ยหรืออาหารที่ฮารอมกินเข้าไปเนี่ยมันจะกลายมาเป็นปัสสาวะมันจะกลายมาเป็นอุจจาระไม่ใช่ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลายมาเป็นเนื้อหนังเป็นเลือดเป็นน้ำเป็นเนื้อที่มันอยู่ในร่างกายของเรา มุสลิมเนี่ยต้องละหมาดเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกวันวันละ5เวลาอย่างน้อยนะครับ5เวลา เราไม่อยากเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ในสภาพที่เนื้อหนังของเราเลือดของเราสิ่งที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ฮารอม แล้วก็เป็นอาหารอโนชาของไฟนรก นะครับดังนั้นเมื่อ เราไม่อยากให้ร่างกายเราเป็นอย่างนั้นดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้าสู่ร่างกายเราจะต้องคัดแล้วก็เลือกเฟ้นอย่างดีว่ามันจะต้องเป็นของฮาลาลเท่านั้น ฮาลาลโดยตัวของมันหรือฮาลาลโดยวิธีการนำมานะครับก็คือผ่านเรื่องของอาชีพเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆดังนั้นอิสลามไม่อนุญาตให้ทานของที่ไม่ฮาลาลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวไว้ว่ามาอากาละอะฮะดุนตออามันก็คอยรอมมินไอยะอะกูลุมินอามัลิยาไดฮิ ไม่มีผู้ใดนะครับได้รับประทานอาหารใดที่ประเสริฐไปกว่าการรับประทานอาหารจากสิ่งที่เขาหามาได้ด้วยการทำงานด้วยสองมือของเขานั่นคือทุกๆงานที่สุจริตเป็นงานที่มีเกียรติ ทุกๆงานที่ไม่สุจริตงานสีเทางานสีดำถือว่าไร้เกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่3นะครับ อิสลามสอนให้เราทำงานด้วยใจรักและประณีตผมว่าหลายๆคนเนี่ยทำงานเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ นะ แต่ก็ไม่ใช่เป็นข้อต่อรองหรือเป็นข้อแม้ว่าถ้างานนั้นฉันไม่ชอบฉันไม่ต้องทำให้มันดีก็ได้ ไม่ได้ อิสลามไม่ได้สอนอย่างนั้น งั้นทุกๆงานจะชอบหรือไม่ชอบถ้าเป็นงานที่สุจริตเป็นงานที่มันเลี้ยงพวกเราเลี้ยงครอบครัวของเรา จำเป็นจะต้องทำงานนั้นอย่างประณีต อย่างดี อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับไม่ว่าจะเป็น งานอะไรก็ตามไม่มีข้อแม้ แล้วหลายๆคนเนี่ยผมก็รู้แล้วบางคนบอกว่าเขาได้งานที่ตัวเองรักนะครับแต่เมื่อมันเป็นงานเนี่ยนะครับมันไม่มีความสบายหรอกครับมันมีความลำบากมันมีความยากในการทำงานทั้งนั้นแหละดังนั้นที่อยากจะฝากก็คือ ท่านนบี ได้กล่าวเอาไว้ว่าอินนัลลอฮะยุฮิบบุอิซาอามาละอะฮัดุกุมอามาลันอัยยัตตะกินฮุแท้จริงอัลลอฮ์รักเมื่อใครคนใดทำงานด้วยความประณีตดังนั้น ข้อแม้ที่เราบอกว่าเราไม่ได้ชอบงานเนี่ยไม่ได้รักที่จะทำแต่จำเป็นจะต้องทำเพื่อหาเลี้ยงชีพแล้วเราจะเอาข้อนี้เป็นข้ออ้างว่าฉันไม่ต้องทำงานนั้นให้มันดีก็ได้ ใช้ไม่ได้ในอิสลาม ถึงแม้เราจะไม่ชอบแต่ถ้ามันเป็นงานของเราต้องทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดและอย่างปราณีตที่สุดเท่าที่จะทำได้ เหมือนกันเราจะไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ในวันที่อัลลอฮฺสอบสวนเราและถามเราว่าเราทำงานที่เราได้รับมอบหมาย ที่มันเป็นอามานะเนี่ยอย่างดีหรือเปล่า ประการสุดท้ายนะครับที่อยากจะฝากพวกเราแนวคิดในการทำงานในอิสลามก็คือจะต้องมีความรู้ในการทำในงานที่ทำ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าผู้ใดทำการรักษาผู้ป่วยโดยที่ไม่มีความรู้เขาจะต้องชดใช้ความเสียหายแต่ถ้าเขามีความรู้ทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยแล้วผู้ป่วยเกิดมีปัญหาเกิดบาดเจ็บหรือแม้แต่ล้มตายไปเขาไม่จำเป็นต้องชดใช้ แต่เขาทำงานด้วยความอิคลาสและเขามีความรู้จริงๆดังนั้นก็เหมือนเราอะนะครับตอนนี้อาจจะมีงานที่เราทำเสริมหรือบางคนอาจจะเป็นงานหลักการค้าขายการทำโน่นทำนี่ดังนั้นเราต้องมีความรู้กับงานที่เราทำ งั้นถ้าเราไม่รู้ในสิ่งที่เราทำเราขายของขายในสิ่งที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันดีไม่ดี มันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้มันก็เป็นบาปกับเรา และพี่สอนให้เราทำงานที่เราจะทำเนี่ยต้องมีความรู้ก่อนดังนั้นก็ต้องไปหาความรู้นะครับแล้วก็ไปศึกษาหาความรู้ก่อนแล้วก็ถึงจะค่อยปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านั้น อย่างดีที่สุดอย่างเต็มความสามารถที่สุด โดยใช้หลักของมัสอูลียะห์ก็คือหน้าที่และความรับผิดชอบอัลมุญาฮะดะห์ก็คือการทำงานนั้นน่ะอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ ดังนั้นก็อยากจะฝากพวกเราในฐานะที่เป็นมนุษย์คนทำงานที่อยู่ในปัจจุบันอิสลามมีหลักในเรื่องของการทำงานเอาไว้แล้วก็เป็นหลักที่ดีจริงๆมันมีเยอะกว่านี้ผมเอานำมาสัก 4-5 ข้อเนี่ยเพื่อให้เราไปแบบใช้หนึ่งก็คืองานทุกงานที่เราทำเนี่ยคืออิบาดะห์เนียดไว้เลยออกจากบ้านตอนเช้าเนียดไว้เลยมันคืออิบาดะห์เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงตัวเองหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงตนเองเพื่อที่จะอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์อย่างดีอย่างดีแล้วก็อย่างไม่ต่ำต้อยสองก็คืองานสุจริตเป็นงานที่มีเกียรติอิสลามไม่มีงานสีเทาอิสลามไม่มีงานสีดำอิสลามมีงานสีขาวอย่างเดียวแล้วทุกๆงาน ไม่ได้วัดกันที่ว่ารายได้หรืออะไรต่างๆหรือว่าหน้าที่การงานแต่วัดกันที่ตัวเนื้องาน ผลงานนี้ทุกๆงาน ที่สุจริตอิสลามถือว่ามีเกียรติ เพราะทุกคนต้องส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันสุดท้ายอันที่สามก็คือทำตัวงานทุกอย่างด้วยใจรักแล้วก็ปราณีตถึงแม้ใจไม่รักแต่ก็ต้องทำด้วยความปราณีตไม่มีข้อแม้ที่เราจะบอกว่าถ้าเราไม่รักเราไม่ต้องทำอย่างเต็มที่ก็ได้ไม่ใช่หลักการของอิสลามสุดท้ายก็คือจะต้องมีความรู้จริงๆไม่ใช่รู้อย่างผิวเผินในงานที่ทำแล้วถ้ามันเกิดความเสียหายขึ้นมาถ้าเรารู้อย่างผิวเผินเนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เราทำแต่ถ้าเราทำอย่างเต็มที่เรามีความรู้อย่างดีแล้วถ้ามันเกิดความผิดพลาดอัลลอฮ์ก็ยกโทษในส่วนนั้นให้กับเราดังนั้นฝากพวกเราไว้ว่า งานทุกอย่างนะครับ เป็นอิบาดะห์ดังนั้นเนียดทำทุกอย่างเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะได้รับผลจากสิ่งที่เราได้ทำก็หวังว่าพวกเราคงจะเป็นมนุษย์งานเป็นคนทำงานที่อยู่ในหลักการของศาสนาอิสลามนะครับซึ่งอิสลามเนี่ยการทำงานอย่างที่ผมบอกพยายามจะเน้นก็คือไม่มีสีเทาไม่มีสีดำอิสลามมีงานแล้วมีคนทำงานที่เป็นสีขาวเท่านั้น أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله اتقوا الله لعلكم تفلحون. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
آمين.
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.